สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์กันต่อนะคะ หลังจากที่ได้ทราบกันแล้วค่ะว่าบีมนั้นได้เดินทางไปยังฝรั่งเศสเพื่อร่วมเล่นกับสโมสรวองเดิฟนองซี่วอลเลย์บอลนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่า VNVB นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าการเดินทางไปที่ฝรั่งเศสครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ใหญ่มากๆของน้องบีม เพราะว่าลีกฝรั่งเศสหรือว่าลีก A นั้นเป็นลีกระดับสูงสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงฝรั่งเศสเลยที่รวมเอาผู้เล่นชาวต่างชาติเก่งๆ หลายคนมารวมตัวกันค่ะ มาตรฐานการแข่งขันก็จะเข้มข้นนะคะ และนี่ก็ถือว่าเป็นบันไดสำคัญของบีมพิมพิชยาที่จะได้แสดงศักยภาพในเวทีระดับยุโรปอย่างเต็มตัวค่ะต่ายขอเล่าย้อนไปนิดหนึ่งนะคะว่าตอนที่บีมเดินทางไปถึงฝรั่งเศสเนี่ยสื่อท้องถิ่นก็ได้ให้ความสนใจพอสมควรเลยนะคะ บางสื่อก็ได้รายงานว่าสตาร์จากประเทศไทยเดินทางมาถึงแล้วนะคะ บีมเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของทางฝรั่งเศสด้วยนะว่าที่เอเชียเนี่ยเวลาเธอเดินไปตามท้องถนนก็มีคนจำได้ แต่พอมาที่ฝรั่งเศสเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนใหม่หมดสำหรับเธอนะคะ เธอก็รู้สึกโอเคนะ เพราะว่าเธอก็จะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น แต่เธอก็ต้องปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศ ภาษา วัฒนธรรมการซ้อม แล้วก็สิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือบีมจะใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตัวเองค่ะ เธอตอบอย่างมุ่งมั่นเลยนะคะ การเดินทางมายังฝรั่งเศสก็ได้มีการ แข่งขันในแมตช์อุ่นเครื่องค่ะ ซึ่งเกมแรกนะ แต่ก็ได้รายงานให้ทราบกันไปแล้วค่ะว่าทางวองเดิฟนองซี่วอลเลย์บอลหรือว่า VNVB นั้นได้แข่งกันกับทีม SWE e r f e r จากประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยสโมสรของน้องบีมนะคะ ก็คือน้องซี่เนี่ยสามารถเอาชนะเออร์เฟิร์ฟไปได้ 3-1 เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมด 25-21 25-16 18-25 และ 25-20 ค่ะ น้องบีมก็เพิ่งเดินทางมาถึงฝรั่งเศสไม่นาน ลงซ้อมกันได้แป๊บเดียวนะคะ ก็ลงแข่งในแมตช์อุ่นเครื่องเลยค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นปังตั้งแต่ต้นเลยนะ ในแมตช์แรกเนี่ยบีมก็ได้ลงเล่นเต็มๆ แล้วก็มีบทบาทอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะในจังหวะการบุกจากด้านหลังที่ทำแต้มสำคัญให้กับทีมค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่น่าประทับใจเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในแมตช์ที่ 2 นะคะ ทีมวอลเลย์บอลของน้องบีมเนี่ยก็คือวองเดิฟนองซี่วอลเลย์บอลเนี่ยก็ได้แข่งอุ่นเครื่องกับทีมเออร์เฟิร์ฟต่อนะคะ ซึ่งผลการแข่งขันก็เป็นทางน้องซี่ของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ค่ะ ที่สามารถเอาชนะเออร์เฟิร์ฟไปได้ 3-0 เซตค่ะ ซึ่งสกอร์ทั้งหมดก็คือ 25-17 25-18 และ 25-20 ค่ะ และน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟเกมบุกนะคะ แล้วก็การ defense ช่วยรับบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยต่ายมองเลยนะว่าโอ้โหน้องบีมเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวโค้ชก็เห็นศักยภาพของบีมเต็มๆนะ แล้วก็เลือกให้เธอเนี่ยเป็นหนึ่งใน key man ตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่องเลยค่ะ และการที่น้องซี่ได้น้องบีมมาช่วยเสริมพลังในตำแหน่งบีหลังนี้นะคะ ก็มองว่าโอ้บีมเนี่ยน่าจะมีบทบาทเยอะเลยทีเดียวค่ะ เพราะสื่อฝรั่งเศสหลายสำนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ L Liquo หรือว่า L Les Republican รวมไปถึง Women Sport นะคะ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า การมาของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นั้น ถือว่าเป็นการมาเสริมทัพที่มีคุณภาพให้กับวองเดิฟนองซี่วอลเลย์บอลเพราะบีมนั้นเป็นซูเปอร์สตาร์จากประเทศไทยที่ผ่านเวทีระดับโลกมาแล้วนะคะ ทั้งรายการ VNL ก็เคยผ่านชิงแชมป์เอเชียก็เคยผ่าน แล้วก็ยังเคยร่วมเล่นจากลีกดังๆ อย่างทางญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมนีด้วยค่ะ พอมาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยมันก็เป็นการดึงดูดสายตาจากแฟนๆนะคะ เป็นการเพิ่มสีสันให้กับการแข่งขันภายในประเทศได้มากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ แมตช์อุ่นเครื่องนะคะ ระหว่างนองซี่กับเออร์เฟิร์ฟเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นทางนองซี่ที่สามารถคว้าชัยชนะได้ถึง 2 นัดนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะ สิ่งที่เราจะติดตามกันต่อไปก็คือการแข่งขันจริงแล้วค่ะ ถ้ามีอัปเดตข่าวสารอย่างไรนะคะต่ายก็จะมาอัปเดตให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้รับชมรับฟังกันค่ะ และต่ายก็มองว่าการที่บีมเนี่ยพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี พยายามรักษาฟอร์มได้ดีแบบนี้เนี่ยเธอก็จะกลายเป็นขวัญใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวฝรั่งเศสอีกไม่นานนี้ค่ะ เอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลคะคิดเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ